ค่ะหนูเรียนภาคพิเศษเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ต้องตื่นเช้ามากหนูก็จะมีเพื่อนๆนี่ภาคพิเศษไม่ต้องตื่นเช้ามากนะคะหนูเริ่มเรียนประมาณสิบโมงก็จะมีเวลาจอยๆกับเพื่อนช่วงเช้า
นี่ อ่า
เพื่อนๆก็จะเป็นกันเองมากๆค่ะแล้วส่วนตัวหนูคือปีแรกพ่อบังคับด้วยค่ะว่าขอให้อยู่หอใน
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนๆหอในจะสนุกมากเลยค่ะหนูได้เจอสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อนเราไม่คิดว่าตรงเนี้ยมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ฝึกตัวเองเยอะมากเลยค่ะอยู่ในมอเพื่อนๆในคณะก็ช่วยกันเรียนดีค่ะไม่ค่อยแข่งแย่งชิงดีกันใช่ค่ะ
หอในแบบแอบบอกได้ไหมคะชื่ออะไรแล้วก็เราหอเราเรานอนกันกี่คนเออเผื่อน้องอยากรู้
อ๋อสำหรับเด็กที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานครเราจะมีโควต้าหอในค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้เพจหอหอในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยค่ะแล้วก็ในห้องหนึ่งก็จะมีสี่คนค่ะอยู่สบายค่ะไม่ได้ไม่ได้ลำบากนะทุกคนไม่ได้ลำบากเลยแล้วก็โรงอาหารก็อยู่ด้านหน้าเลยค่ะสะดวกสบายมากๆตอนแรกหนูก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าหนูก็ไม่เคยห่างพ่อห่างแม่เหมือนกันค่ะแล้วก็ มีแค่เอ่อรู้สึกว่าตอนใครใครเป็น introvert นิดหน่อยก็อาจจะรู้สึกแบบว่าอุ้ยมีเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าลองดูสักปีหนึ่งหรือครึ่งเทอมเนี้ยค่ะได้ลองใช้ชีวิตกับเพื่อนๆดูก็ก็จะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้อะไรจากเพื่อนๆเยอะค่ะ
อืมแสดงว่าเขาใช้วิธีการที่ลงทะเบียนเนาะหอในแล้วก็จะคัดเลือกมาอยู่ในห้องนั้นรวมกันสี่คนใช่ไหมคะ
ใช่ สี่คนค่ะคละคณะกันก็จะ
คละคณะกันก็จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมภายในหอด้วย
โอ้ น่ารักมากกิจกรรมภายในหออ่ะนี่คือเคสของน้องเบลล่านะคะว่ามันมีความรักอยู่ข้างในมันมีความใช่อยู่ข้างในเวลาจะมีอะไรที่รู้สึกมาสะกิดว่าเราอยากจะท้อแท้หรืออะไรเงี้ยมันมันมีแรงให้ไปต่อได้นะคะนี่คือความรู้สึกนั้นแล้วก็ให้บรรยายถึงถึงความเป็นอยู่ของนิสิตเกษตรคนหนึ่งที่อยู่หอพักด้วยเรามาที่น้องบาสบ้างเด็กปีหนึ่งนะเทอมเดียวเป็นยังไงบ้างคะพอเราตัดสินใจแล้วได้เรียนแล้วคณะที่เราเรียนเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหม
ส่วนตัวผมแล้วก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยมากเลยครับเพราะว่าได้เรียนในคณะที่ตัวเองอยากได้ตั้งแต่แรกแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งเทอมก็รู้สึกว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาของการปรับตัวครับผมก็ได้เจอทั้งสังคมใหม่ได้เจอทั้งเพื่อนๆใหม่แล้วก็ได้เจออาจารย์ที่น่ารักเป็นกันเองมากๆเลยครับผมใช่แล้วก็บรรยากาศภายในมอก็รู้สึกว่าอ่าร่มรื่นดีครับใช่เป็นธรรมชาติ ครับผมแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วก็คิดว่าอ่าการเดินทางการเดินทางค่อนข้างจะสะดวกเลยครับ
น้ บาสนี่ไม่ได้อยู่หอพักเหมือนเบลล่าเนาะ
อยู่ครับ
โอ้อยู่เหมือนกันเป็นหอในหรือหอนอก หอในนะแล้วมีหอในอยู่ทั้งในส่วนที่อยู่ในมหาลัยเองกับหอในที่เราอยู่ที่เป็นดอมดอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีหอในในกับหอในนอก
เออหอในในกับหอในนอกใครอยากรู้ว่าศัพท์นี้เป็นยังไงสอบติดเกษตรนะหอในในกับหอในนอกเพิ่งได้ยินจากเบลล่าเนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่ะอ่ะพี่พี่ไทยคะพี่ไทย
ครับผม
พี่ไทยสามปีแล้ว
สามปีแล้วครับ
ไฟฟ้าก็ยังอยู่ในหัวใจของพี่ไทยบอก
อยู่ในหัวใจเสมอ
เออ
ใช่
เล่าให้น้องฟังบ้าง ว่าเราเรียนยังไงเราเรารู้สึกยังไงพอเข้ามาแล้วเนี่ยเออหรือว่ามันไฟฟ้าอย่าบอกว่าเรามีแรงจากคุณแม่ด้วยเนาะเรียนก็คุณแม่บอกโอเคโอเคพอเรียนแล้วเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างคะมันไปได้เร็วไหม
อ่า ครับ อ่าจริงๆก็ ตอนเข้ามาตอนปีหนึ่งก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าโดยวิธีการเรียนมหาลัยกับมัธยมก็แตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมว่ามันเหมือนปีหนึ่งเป็นช่วงที่แบบเรากำลังเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวโลโอเคเรากำลังแบบว่าทดลองอยู่ว่า ว่าว่าเราเข้ากับสิ่งนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอเราปรับตัวได้ผมว่ามันด้วยปีที่มันโตขึ้นอย่างเงี้ยความยากมันก็เพิ่มขึ้นแบบว่ามันต้องเรียนสายที่มันเฉพาะมากขึ้นในแต่ละสาขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีพื้นฐานตอนปีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออสถานที่เออใช่ ไปเลย ครับ
ก็มันช่วยเกื้อกูลกันในแต่ละปีก็ก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ มันเหมือนมันใช้ใช้เนื้อหาของแต่ละปีแบบว่าต่อกันตลอด
อ่าพื้นฐานมันดีใช่ไหม
ใช่มัน พื้นฐานพื้นฐานแต่ละอันมันต่อกัน
แต่ละอันต่อกันก็คือตั้งแต่ปีหนึ่ง
ใช่ ใช่
ค่ะ แล้วคณะวิศวะมีอะไรอร่อยคะ
คณะวิศวะถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องมาเรียน
ชอบชอบไป นี่
อ่า มีมีใครอยากเข้าวิทย์บ้างไหมครับ
มีมีมีไหมคะ
ไม่เป็นไร Open House วิศวะก็เปิดเหมือนกันอ่าถ้าใครยังแบบยังไม่รู้ก็ไปดูได้
ใช่
ครับ
มีอะไรอยากจะโชว์คณะวิศวะเราบ้างเราภูมิใจอะไรบ้าง
วิศวะใช่ไหมครับก็
ใครชอบทำคลิปพาไปทัวร์อยู่เรื่อย
มีคลิปเดียวไหมครับพี่ ก็เอ่อสำหรับใครที่ชอบแล้วกันชอบวิศวะมีหลายสาขาเลยนะ อะไรนะ
ชอบพี่ไทย
เฮ้ยอย่าพูดไป มีหลายสาขามีหลายสาขาไปดูกันได้มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าดูยากอย่างที่คิดแล้วกันผมว่าทุกคนเรียนวิศวะได้แค่แค่เราแบบว่า เราชื่นชอบมันหรือว่าเราเรามีเกียร์ในหัวใจเออหรือถ้าไม่มีเกียร์เดี๋ยวเอาเกียร์ไปให้ก็ได้ เออ อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ ลองไปดูอ่ะแบบว่าอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองว่าเราแบบว่าโอ๊ยวิศวะมันแบบดูดูดูยากจังดูอะไรจังอะไรเงี้ยจริงๆมันมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดผมว่านะ แค่เราแบบว่าลองเปิดใจให้ก่อน
ลองเปิดใจให้ก่อนนะ อันนี้มาถึง ในช่วงที่ว่าเราเป็นนิสิตแล้วก็คงจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะว่าเวลาเราเลือกแล้วตัดสินใจแล้วค้นหาแล้วปุ๊บเนี่ยเข้าไปเรียนจริงๆเนี่ยสิ่งที่น้องๆสามคนบอกนะคะซึ่งพี่ไทยเป็นพี่ใหญ่สุดอะก็บอกเบลล่าบอกบาสด้วยว่าการเรียนปีหนึ่งมันเป็นพื้นฐานที่จะต้องเอ่อเก็บความรู้ไว้เพราะว่าปีสองปีสามปีสี่มันต้องต่อยอด ลึกมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้มีความสุขฟังจากน้องๆเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเลือกมาในขั้นตอนที่หนึ่งค้นหาแล้วใช่เนี่ยขั้นตอนที่สองในการที่เราจะใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยก็จะง่ายขึ้นแล้วก็มีการปรับตัว พี่ไทยขอบคุณมากเลยพี่ไทยช่วยสามร้อยหกสิบองศามองตรงนู้นมองตรงนี้นะเด็กๆก็แบบว่ารู้สึกว่าได้มองพี่ไทยครบแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมีคำถามด้วยช่วงนี้น้องๆอยากจะมีคำถามที่ถูกใจ นะคะ พี่ๆคิดว่าคำถามเหล่านี้ที่น้องตั้งคำถามขึ้นมาแล้วมีประโยชน์ต่อผู้ฟังโดยส่วนใหญ่เราจะมีรางวัลให้นะแล้วก็จะรับมอบจากมือของพี่เองเลยนะคะคนละหนึ่ง คำถามอยากจะถามอะไรไหมคะยกมือยกมือเดี๋ยวเรามีมอนิเตอร์ ก่อนว่าใครจะถามอ่ะเดี๋ยวก่อน คำถามแรกคือคำถามที่จะถามน้องเบลล่าค่ะใครอยากถามยกมือ คนไหนคะอ่าขอไมโครโฟนหน่อยครับพี่ต้องครับพี่ต้องช่วยพี่ใจหน่อยขอไมโครโฟนให้น้องข้างหน้าหน่อยครับ ขอไมโครโฟนหน่อยครับ มีไหมคะมีไมโครโฟนไหมคะ อ่าน้องน้องเชิญถามที่ด้านหน้าเลยค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะมามา อ่าถามว่าอะไรคะเชิญค่ะ
อยากถามเกี่ยวกับหอในอะค่ะ
ฮะ
หอใน
อยากถามเกี่ยวอ้าวคำถามคืออะไร
แบบว่าเข้าไปอยู่ในหอในแล้วแบบปรับตัวยากไหมคะหรือว่ามีอะไรที่แบบ น่ากลัวไหมคะ โอเคพี่พี่เข้าใจละคือ คือดูดูจากรีวิวอ่ะอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวนะ
รีวิวมีน่ากลัวด้วยเหรอ
มีค่ะเป็นแบบเป็นรีวิวเก่าๆอะค่ะซึ่งไม่ได้ผ่านการอัปเดตนะทุกคนตอนนี้เราอัปเดตแล้วนะคะเรียบร้อย หอในไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ไม่มีอะไรนะไม่ได้มีโกสหรือว่าซุกี้น้ำอะไรแต่อย่างใดนะคะพี่ไม่เคยเจอนะหรือพี่ไม่เคยเจอพี่ไม่เคยเจอแล้วก็ เอ่อสิ่งที่เราต้องทำเองก็คือแค่ซักผ้ากวาดกวาดห้อง เพราะว่า
อืม
ห้องน้ำเนี่ยจะมีคุณป้าแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดให้อยู่แล้ว
เป็นห้องน้ำรวมหรือว่าห้องน้ำแบบในแต่ละ
ห้องต่อห้องค่ะ เป็นแบบห้องต่อห้องคือห้องเรามีสี่คนเราก็จะใช้แค่สี่คน ใช่เราจะไม่ใช้ปนกัน แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นห้องต่อห้องหมดเลย แล้วก็แต่ละคนก็จะมีตู้เตียงโต๊ะหนังสือ แล้วก็อ c เซสซอรี่ก็แล้วแต่เราจะหยิบเข้าไป ใช่ ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนไม่มี ghost ไม่มี ghost พี่ยืนยันได้ไม่มี ghost
ปรับตัวยากไหมคะแบบว่าเข้าไปอยู่ในหอในแล้วแบบเจอเพื่อนที่แบบต่างคณะแล้วก็เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ สำหรับพี่ ฮัลโหลฮัลโหลสำสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าปรับตัวนี่อยู่แล้วแต่บุคคลแต่สำหรับพี่พี่คือไม่ยากขนาดนั้นเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนส่วนใหญ่น่ารักมากแล้วก็จะช่วยเหลือกันดีค่ะแล้วก็สิ่งที่พี่แนะนำคือเราตั้งตั้งกฎของห้องไว้ ว่าวันนี้เราจะทำความสะอาดแบบนี้ ทุกเวลานี้เราจะปิดไฟนะแล้วก็หรือมีกฎอะไรที่เวลาอยู่ร่วมกันแล้วควรจะมีก็ให้ตั้งไว้เลยตั้งแต่วันแรกก็จะได้ไม่มีปัญหากันค่ะ
โอ้โหน่ารักมากแสดงว่าหนูตั้งใจจะอยู่เกษตรแล้วใช่ไหมคะคณะอะไรคะ
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์อ้าวรุ่นพี่มารับน้องสัตวแพทย์หน่อยตั้งใจแล้วก็ถามละเอียดละออมากเกี่ยวกับหอในขอบคุณนะคะขอไมโครโฟนด้วยใครมีคำถามถามน้องเบลล่าอีกคะอ่ะเชิญเลยค่ะมาหน้าเวทีเลยเดี๋ยวให้น้องเบลล่าเป็นคนตัดสินนะคะว่าจะให้คำถามนี้ให้รางวัลกับใครขอสักสามคนดีไหมสามคำถามดีไหม
อ่ะได้ได้
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็หนูอยากถามว่าพี่ทำใจยังไงกับการที่รอไปถึงรอบสี่อะ
โอ้
แบบตอนนี้มันแค่รอบแรกเพื่อนเพื่อนหนูเขาก็เหมือนติดกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยอยากรู้ว่าพี่ทำใจยังไงให้รอบนี้
เพราะว่ามันหลายรอบใช่ไหมเรากลัวเราจะไม่มีที่เรียนคือพี่เองเลือกที่ความชอบพี่เป็นหลัก คือถามว่าพ่อแม่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยพ่อแม่ของหนูคือไม่ไม่ได้กดดันอะไรแล้วก็เราเลือกเอาที่เราชอบและที่เราไหวถ้าเราติดมาอย่างรอบสามเนี้ยเราเรียงอันดับเราอาจจะไม่ได้แบบอันดับที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับพี่พี่มองว่าถ้ามันไปต่อได้โดยที่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้อึดอัดหรือมันหนักจนเกินไปเราก็สามารถเลือกได้เลยนะแต่ว่าสำหรับพี่ตอนนั้นคือพี่รู้สึกว่าพี่ไปไม่ไหวแน่แล้วเราก็รีบดูเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยตามเพจติดตามเพจไว้นะคะแล้วก็เออเรียกว่าอะไรติดตามไว้แบบใกล้ชิดเลยมันจะมีเพจหรือจะมีแอปอะไรอย่างเงี้ยให้ดูไว้เลยว่าถ้าเราสละรอบเนี้ยรอบหน้าเราจะไปต่อไหวไหม
อ๋อต้องดูไว้ก่อนด้วยไม่ใช่เหลียวเผิงผางสลาก
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ดูเกณฑ์ด้านบนคะแนนด้านบนกับด้านล่างไว้ให้ดีบวกลบไว้ถ้าสมมติว่าคะแนนเแพด
ดูไว้ก่อน
แล้วก็ A level มันเฟ้อมากแล้วก็บวกบวกเพิ่มไปเยอะๆแต่ถ้าไม่เฟ้อมากเราก็เหมือนเหมือนกะระยะเกณฑ์ไว้ถ้าต่ำสุดสมมติต่ำสุดหกสิบเรากะไว้ว่าถ้าเราได้สักหกสิบสองเสี่ยงมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้บวกลบมันจะมี วิธีการคำนวณของมันอยู่ในในใน TikTok ก็ได้ลอง search ดูใช่มันจะกะระยะว่าเราจะเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนถ้าเราจะสมัครใช่ค่ะ
แล้วหนูอ่ะอยากไปรอบไหนคะ
อยากเข้ารอบสอง
อยากเข้ารอบสองโอเค
สู้ๆนะ
นะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะอ่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะมาทางนี้เลยค่ะน้องเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยอยากจะบอกชื่อบอกโรงเรียนก็ได้นะลูกนะมาบอกได้เลยค่ะ
ค่ะชื่อใบเฟิร์นนะคะมาจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนค่ะอยากจะถามพี่ๆนะคะแบบเกี่ยวกับการเลือกคณะค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะการเลือกคณะเนี่ยก็มีอัตราการแข่งขันกันแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าหนูอาจจะเลือกคณะวิศวะไว้อันดับสี่อะอย่างนี้แต่ว่าเราเลือกอุตสาหกรรมเกษตรเป็นคณะที่ safe กับเราไว้อันดับหนึ่ง ก็เริ่มมีแล้วครูเริ่มมาทำไมถึงเลือกวิศวะอันดับสี่ทำไมถึงเลือกแบบนั้นทำไมไม่เอาวิศวะมาไว้อันดับหนึ่งล่ะอย่างเงี้ยค่ะอยากถามว่าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงกับตรงจุดนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้คำถามละเอียดมากว่าพูดยังไงดีคือพี่จะเอาคณะในฝันขึ้นอันดับหนึ่งกับอันดับสองอันดับคือเหมือนไล่ความเสี่ยงลงมาแล้วแปดเก้าสิบเนี่ยคือเราเอาแน่ๆที่เราติดใช่เราเอาแน่ๆเลยที่เราติดแต่ว่าถ้าหนึ่งกับสองอ่ะให้เลือกไว้ก่อนว่าเราอยากเรียนอะไรแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่ามองไม่เห็นโอกาสเลยนะต้องมองเห็นโอกาสบ้างแล้วก็ เอ่อเลือกสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดว่าน่าจะติดแน่ๆหรือคือพูดยังไงดีอะหนึ่งหนึ่งกับสองเป็นคณะในฝันสามสี่ห้าคิดว่าสู้ได้น่าจะติดอะไรอย่างเงี้ยไล่ลำดับความเสี่ยงลงมาแต่แปดเก้าสิบคือ safe ที่สุดเลยคือเห็นคะแนนแล้วว่าฉันติดแน่ๆยังไงฉันมีที่เรียนเอาที่เรียนไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ส่วนรอบอื่นๆก็คือยื่นไปให้หมดเลยเหมือนที่พี่ไทยบอก มีกี่ที่คือยื่นให้หมดไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียดายตังค่าสมัครหรือว่าอะไรคือมันเป็นแค่ช่วงชีวิตเดียวที่เราจะได้สู้กับการเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยให้
งั้นขอบคุณทั้งสามคำถามนะคะเอาละถึงเวลาตัดสินแล้วพี่เบลล่าคิดว่าคำถามน้องคนที่หนึ่งเรื่องหอในคนที่สองเรื่องทำไมถึงเลือก ที แคส สี่และคนที่สามเรื่องคณะการเรียงลำดับชอบคำถามไหนคะพี่มีรางวัลให้ เทอมหนึ่ง
อุ้ยดีใจจังเลย
ยากไหมไหมอ่ะเดี๋ยวเตรียมของรางวัลมาด้วยค่ะ
ให้น้องๆโหวตไหมคะให้น้องๆโหวตไหม
ให้น้องๆโหวตอ่ะ
คะให้น้องๆโหวตกันเองดีกว่า
อ่ะพี่เบลล่าบอกว่าให้น้องๆโหวตใครว่าคนที่หนึ่งได้คำถามที่ถูกใจที่สุด ยกมือค่ะ คนที่ถามหอใน เดี๋ยวพี่จะนับนะ
หอในยกมือได้เลยค่ะหอในหอใน
ประมาณสิบ สิบคนนะ
โอเคค่ะอ่าโอเค
อ่ะคำถามที่สองทีแคสอ่ะยกมือค่ะ ใครชอบคำถามนี้ โอ้เยอะขึ้นนะ นับทันไหมเนี่ย
เอาฝั่งนู้นด้วยมีฝั่งนู้นด้วย
โอเค โอเคโอ้ด้วยอ่ะคำถามสุดท้ายค่ะ ใครคิดว่าน้องคำถามสุดท้าย น่าจะได้รางวัล ยกมือค่ะ โอ้เป็นเอกฉันท์เนาะ เยอะที่สุดอ่ะขอเชิญน้องมารับรางวัลเลยค่ะ ให้เวลาน้องขึ้นมารับบนเวทีดีไหมได้ไหมคงจะนานลำบากข้างล่างดีกว่าอ่ะหนูหนูไปอ่ารับให้น้องเลยโอเคค่ะอ่ะได้ถ่ายรูปด้วย ให้เพื่อนถ่ายรูปให้เลย เป็นกำลังใจนะคะพี่เวลานะคะ ให้เวลาน้องอ่าขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ๋อได้อ่ะคำถามต่อมาเป็นคำถามที่อยากจะถามน้องบาสเรื่องอะไรขอสามคนเช่นเดียวกันนะคะ คนที่หนึ่งค่ะยกมือน่ะมาแล้ว ใช่ไหมคะอ่ะมาเลยค่ะ ขอไมโครโฟนให้น้องด้วยค่ะ
หนูอยากถามเรื่องแบบว่าการปรับตัวค่ะแบบว่าเข้าไปในสังคมใหม่ๆอะค่ะคือหนูเป็นคนที่กลัวแบบสังคมใหม่ๆมากอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าแบบว่ากลัวแบบว่าไม่มีเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าพี่เข้าไปในสังคมใหม่ๆเข้าคณะใหม่แบบสังคมเพื่อนครูหรือว่าแบบว่าโดยรอบอะค่ะดีไหมหรือว่าแบบว่าพี่ปรับตัวยังไงบ้าง
อ่าสำหรับพี่แล้วนะครับผมอ่าอย่างแรกคือเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไปเจอสังคมแบบไหนแต่ว่าเราก็จะได้เพื่อนๆใหม่ครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองก็จะได้มีมีการปรับตัวครับได้เข้ากับเพื่อนใหม่ด้วยได้รู้จักอะไรใหม่ๆทำให้เราแบบกล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่เคยลองทำมาก่อนเงี้ยครับใช่อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้รู้จักอาจารย์ที่น่ารักเป็นกันเองมากๆก็สบายสบายครับผมสบายสบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ คนต่อไปค่ะ ขอคำถามที่คิดว่าเอ่อตอบแล้วเนี่ยมีประโยชน์เออจะถามเหรอคะ มาทันไหม <laughs> ลุยมาได้ไหม ลุยมาได้ไหม อยู่ลึก มา ม มามาข้างหน้าเลยมา ให้เวลาน้องหน่อยนะคะ พี่บาสอยู่คณะเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์สหกรณ์นี่มีความสำคัญเนาะเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นรากฐานของการออมทรัพย์เลยนะที่มีการรวมกลุ่มนะโอเคครับ
อยากจะถามเรื่อง portfolio ครับว่าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วแต่ว่าผลงานยังน้อยอยู่อะครับก็ยังมีโอกาสที่จะติดหรือว่าจะหาผลงานจากไหนได้เร็วที่สุด
รอบ portfolio พี่บาสเข้ารอบสองเนาะแล้วได้ส่งรอบ port ไหมส่งบ้างไหม
ส่งส่ง
พอจะตอบน้องได้ไหมคะเดี๋ยวพี่ไทยเสริมก็ได้
ได้ได้
พี่บาส
ครับอ่าพี่ก็ตอนนั้นพี่ก็หาเขาเรียกว่าไงหาแบบ port ที่มันสามารถช่วยสังคมได้ครับเป็นตัวช่วยเสริมที่เราจะได้ยื่นมหาลัยว่าอ่าเรามีผลงานอะไรบ้างครับผมแล้วก็อ่ามีการช่วยสังคมอย่างไรบ้างครับซึ่งพี่คิดว่างานพวกนี้ก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้น้องมีโอกาสอ่าติดแล้วก็เข้ามาในรอบสัมภาษณ์ได้ครับใช่
พี่ไทยเสริมไหม
ครับผมก็อ่าเหลือเวลาอีกไม่มากใช่ไหมที่น้องบอกก็ก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ในในเวลาที่เหลือแล้วก็เตรียมรอบสองรอบสามรอบสี่อะไรเผื่อไว้ด้วยเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าเข้าทุกรอบเลยไม่ต้องไปเสียดายว่าเออเราจะเสียเวลาไปลงรอบไหนเยอะหรือเปล่าเนี่ยผมว่าลงไปเลยทุกรอบ
พี่มีคำแนะนำจากรอบ port นะซึ่งอ่านจากอาจารย์หลายๆท่านนะคะที่ท่านบอกว่าน้องจะเลือกคณะอะไรต้องรู้จักว่าคณะนั้นนะคืออะไรแล้วน้องมีความสามารถหรือมีผลงานที่จะสอบรับกับคณะนั้นๆยังไงไอ้พวกใบประกาศอะไรเยอะๆจริงๆเอาไว้ท้ายๆแต่เราต้องดูความมุ่งมั่นของเราว่าเราเข้ากับคณะนั้นเพราะอะไรเราจะไปทำประโยชน์ให้คณะนั้นได้ไหมนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าตรงนั้นมันจะทำให้การตัดสินใจของการรอบ port นะคะง่ายขึ้นสำหรับอาจารย์เวลาอาจารย์จะดูเนี่ยก็เยอะแยะหมดประกาศหนูเยอะแต่ว่าดูสิ่งที่หนูตั้งใจที่จะเรียนกับการที่จะทำงานดูว่าผลงานอะไรอย่างนี้นะโอเค
ขอบคุณครับ
ให้หนึ่งคำถามค่ะเร็วเร็วเร็วเอาเชิญเลยค่ะเวลาเรามีน้อยเดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยต่อไปนะคะกับพี่ๆที่จะให้กำลังใจน้องๆค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะอยากรู้ว่าคณะที่พี่เข้ามีหลายมหาลัยทำไมถึงเลือกเอ่อมอเกษตรคะแล้วก็มีอะไรที่จะแนะนำกับน้องๆที่อยากเข้ามอนี้บ้างไหมคะ
พี่บาสครับขอบคุณ
อ่าครับ อย่างแรกเลยพี่คิดว่ามอนี้ไม่เหมือนมออื่นก็คือตรงที่เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวครับเพราะว่าเป็นมอที่อ่าเขาเรียกว่าไงมีต้นไม้เยอะแล้วก็สำหรับพี่ส่วนตัวพี่แล้วคิดว่าเป็นมอที่ร่มรื่นนะครับเย็นสบายครับผม ครับผมก็อยากอยากให้น้องๆมาลองสัมผัสด้วยตัวเองครับใช่ครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆภายในมอมากมายครับผม ใช่
พอได้ไหมคือคณะใช่มีทุกมหาวิทยาลัยแหละแต่เราเลือกสิ่งที่เราคิดว่าเราอยู่แล้วอบอุ่นมีความสุขในตามที่พี่บาสเขาเลือกนะเขาดูอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
<laughs> โอเคสามคนให้โหวตเหมือนกันใช่ไหม ว่าจะให้คนไหนได้รางวัล
โหวตโหวตเหมือนกัน
อาโหวตค่ะคนที่หนึ่งค่ะใครอยากให้รางวัลจากพี่บาสคนน้องคนที่หนึ่ง มีเพื่อนโหวตไหมมี คนที่สองค่ะ อ่ะมีในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนคนที่สามค่ะ อ่ะคนที่สามเยอะกว่ามาเลยพี่บาสมอบของให้น้องเลยค่ะเชิญน้องมารับข้างหน้าเลยนะคะ นี่ พี่บาสมอบแล้วก็ท่องคาถาให้น้องด้วยนะให้น้องสอบติดสอบติดสอบติด ขอบคุณ